เมื่อกี้คืออะไรแวบๆ ตื่นเต้นเลย ที่เป็น โอ้ my god โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะ วันนี้ เรา มาพบกับการเล่นใหญ่ คราวนี้เล่นใหญ่มาก กับช่อง Cabinet Channel นะ ตอนนี้เราเปิดการ์ดไทย การ์ด แพ็ค booster pack ต่างๆของไทยนะ วันนี้นี่ผมได้ตัวนี้มา เป็นการ์ดของชุดของ Shining Fate Elite Trainer Box นะ เป็น อีบุย เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกล่องนี้กันแล้ว นี่ฮะลุ้น ลิซาดอนดำนะ VMAX คราวนี้อลังการแน่นอน โอเค ตื่นเต้น ผมตื่นเต้นมากเลย ไม่เคยแกะกล่องใหญ่ขนาดนี้มาก่อน เดี๋ยว เริ่มแกะกันเลย อันนี้นะก็จะมีอุปกรณ์เยอะแยะมากมายนะ เดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันเลยว่าข้างในมีอะไรบ้าง มาแล้ว ทิ้งถุงขยะก่อน โอเค กล่องนี้เดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน อันดับแรกจะเป็น Player Guide Player Guide ต่างๆนานา เอาให้เห็นกัน นี่ บอกการ์ดที่อยู่ข้างในนะ ในชุดของShining Fate เนาะประมาณนี้ อันนี้โอเค ผ่านไป Player Guide ต่อมานี่คือบล็อกครับ ยกนี้ออก สวยนะ กล่องเขาสวยมาก ด้านนี้จะเป็น สมุดกฎนะ การ์ดเกมรู ประมาณนี้นะ โอเคนะเดี๋ยวข้ามไป จาก การ์ดเกมรู ต่อมาดูข้างในครับ ก็เป็นอุปกรณ์นะ ไม่ว่าจะเป็น ลูกเต๋านะ ตัวนับ damage สีครับ สีเหมือนอีบุยนะ น้ำตาลน้ำตาล แล้วก็เป็น นะตัวสถานะต่างๆ พิษนะ พาราไซต์นู่นนี่นั่น โอเค ต่อไปจะเป็น ผมเอานี่ออกก่อน นี่ครับ การ์ด promo if VMAX โอเคนะ ข้ามไป เป็น Energy เขาบอกว่ามี ที่เป็น Energy Card เนี่ย 45 ใบ นะ ข้ามไป ต่อไปเป็น แพ็ค Shining Fate นะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ใบ 10 แพ็คไม่ใช่10 ใบ โอเค นี่ หลักใจใจความสำคัญของเราวันนี้ นี่เป็น ที่กั้นนะ ที่กั้นการ์ด ก็เป็น โค้ด TCG ท้ายก็คือเป็น sleeve การ์ด อีบุย โอเค เก็บของก่อนนะ Energy โอเค ประมาณนี้ก่อน เก็บไว้ มา ยิ่งใหญ่ละ เริ่มกันเลยเนาะ โอ้ ตื่นเต้นว่ะ ผมว่าอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะ sleeve แล้วก็เพื่อกัน การ์ด damage นะ ผมแนะนำว่า ให้ใส่ถุงมือด้วยจะดีมาก โอเค โทษที มา เริ่มเลยครับ แพ็คแรก โอเค โค้ดครับ เอที่ คาโมเลส ลัดชิล ทีมยูทเวล โฮซี กูกี้ โมเปโก สปินารัก บูเซอร์ บอลกายครับ โฮโล วอตออเดอร์ครับ แพ็คแรก ต่อไปแพ็คที่2ครับ โอเคโค้ด จี้เหล็กครับ เอเดกอส เล็กซิโอ บอลกาย โรเล็ก ทาพิช สนม กูกี้ สปินารัก อ้าว มีมาแล้วครับ มีละ Shining ครับผม Sentigross Shining มาแล้ว Shining นะ มาแล้วครับหนึ่ง Shining นะมาละ ไปต่อเลยซองที่3เหมือนซองของทางอิงนี่ค่อนข้างที่จะแน่นกว่านะ การ์ดโค้ดครับ Energy พลังจิต คาโมเลต ลัชชิลดราตริก คูเฟิร์ด ชิลเทล ยันหมัด โมเปโก อีฟ อีวุย ชิลเทลครับ โฮโล โฮโล2ใบนะ ลักซ์เลย์ โฮโลเนาะใส่ชิลไว้ดีกว่าเนาะไม่ใส่สลีปนะครับ โอ้ เก็บไว้ตรงนี้ ใส่สลีปไป โอเคโดนปิกาจู ไปซองที่4โค้ด ที่ต่อสู้ครับ ลัดชิวใหม่ละ เอลเตอร์กรอส ไคโมเลต นิกิ กูปลี ยันหมา โมเปโก ชิลเทล ฟอยครับ นิเกต โฮโล2ใบ กอริอันด้า โค้ดเก็บไว้ก่อน กอริอันด้า ไปกันต่อครับซองที่เท่าไหร่ละ5ครึ่งทาง นี่5ครึ่งทาง โค้ดครับ ที่เด็ก เอลเลกอสเอลเลกอสเบิร์ดเลย คาโมเลต ชิง นิเกต โลเลต ซาพิช บูเซล เมื่อกี้คืออะไรแวบๆ ตื่นเต้นเลย ที่เป็น โอ้ โอ้ my god อีเทอร์เนทัสหรือ อะไรเรียกโอ้ โอ้ โอ้ my god โอ้ โอ้ โอ้ยโอ้ยมือสั่นมือสั่น ใส่ top load นะครับอย่างนี้ ใส่ top load เลย โอ้ โอ้ทำอะไรไม่ถูกครับผม นึกเนี่ยอึ้งเลยเนี่ย นึก ชื่อภาษาญี่ปุ่นไม่ออกอะชื่ออะไรนะ โอเค เดี๋ยวนะผมอึ้งจริงเดี๋ยวกัน5ซองครับ5ซองผ่านไปละ โอเค ซองที่6โอ้ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ โค้ดครับ การเทรนเนอร์นี่ไม่สนใจเลยนะ โอเค จี้น้ำครับ คาโมเลต ลัดชิล เฮลกรอส กอซิเฟอร์ สนม โกฟิง แคกเนีย กอซิเฟอร์ เป็นโฮโลครับ สปิเนก โอคาเนียน โฮโลเดี๋ยวใส่สลีปไว้ โอ้ อึ้งไม่หาย โอเค พอได้นะ พอได้อยู่ ยังตกใจอยู่เลย ไปกันต่อ คลิปจะยาวเกินนะ ไป ซองที่7มุเกนไดนา นึกชื่อไม่ออก โค้ดครับ จี้มืด โซฟิอัส โลตอม ลัชชิล โอเพโก คริวเทล อิฟ อีวุย โฮซี แคกเนีย เป็นชายนี่ครับ ชายนี่เดดนิว มาเป็นโฮโลครับ ชายนี่นี่เพิ่งออกนะ อึ้งเลยผม ดีไซน์ไอ โฮโลไว้นี่ โอเค เน็กครับ ซองที่8โค้ด ที่ไฟฟ้า ทีมยูโทเวล ฟอสเซล เวสซิล วูเซล ยันมะ ซาพิช ชิง โรเลต ลักเล แอน ไม่มีอะไรนะ โอเค ตัวนี้เป็น โฮโล สองซองสุดท้ายครับ โอ้ ผมดีใจมากเลย หลังจากเกลือจากกล่องไทยมานะ โค้ดครับ ที่ต่อสู้ครับ โทปัส แคโมเลน ลัสชอ ลัสซอส ชิง โฮซี ยันมะ โมเปโก โฮฟิง โอ้ ชายนี่ พิงคุชินฮะ อุนิอะไรสักอย่างนะ ชื่อญี่ปุ่น ข้างหลังเป็น V หลังเป็น V นะ เป็น โมเปโกะ V ครับ นี่ได้ชายนี่มา ก็โมเปโกะ V R V V V ไปตรงนี้แล้วกัน ต่อไปครับ ซองสุดท้ายแล้ว เฮ้ย หมดไวเนาะ <laughs> หมดไวเนาะ นี่ครับ ซองนี้ มันจะออกมาเหมือนหน้าซองเลย นะ โค้ด จี้ไฟ เอนเตอร์กรอส ลักซิโอ จิมเทเนอร์ กอซิเฟอร์ ยันมะ สนม คูเฟง กูกี้ เซเลบี สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้วครับ หมดแล้วครับ เซ โอเค เหมือนกันเลยนะ เดี๋ยวเรามา recap นะวันนี้ เก็บการ์ดที่เหลือก่อน ตกหล่นเลย ผมขอเช็คการ์ดนะ เผื่อตกหล่นอะไร ตกหล่นจริงๆด้วยเนี่ย โฮโลบอลไก โอเค หมดแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามา recap กันนะวันนี้เราได้อะไรบ้าง ตัวที่เป็นของ holo card นี่นะบอลกายเซเลบี ผมให้ดูดีกว่า ชิวเทล เซเลบี บอลกาย อัสเล ดิสไซไอ สปินาลัก คอริลันดา เลลิบูม นิกิต ก็ลักซ์เล holo อันนี้เป็น holo ข้างหลังนะ แล้วก็มี โมเปโกะวี มีเทรนเนอร์ เพีย ก็ชายนี่ครับ เซนติกรอสชายนี่วี แปคุชิน ชายนี่ เป็นดิวชายนี่ และครับพระเอกของเราก็คือ มุเกนไดนา ทอง ประมาณนี้นะ เดี๋ยว โอเค ไงก็ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะเป็นกล่องอะไร เดี๋ยว เรามาอัปเดตกันอีกที วันนี้สบายใจอยู่นะ หลังจากเกลือจากกล่องไทยมา โอเคครับ แล้วพบกันใหม่นะช่องอัปเดต Channel ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้ด้วยนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ